สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันต่อที่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด part Error Recognization Error Recognization ก็คือการเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่าการทำ errors นั่นเองนะคะ การทำ errors เนี่ยนักเรียนก็น่าจะคุ้นเคยกันมาบ้างแล้วเนาะว่าการทำ errors นะคะเป็นอย่างไร การทำ errors เนี่ยก็คือมันจะมีหนึ่งประโยคมาให้หนึ่งประโยคนะคะ แล้วมันจะมีหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะที่ผิดหลัก grammar หรือว่าเลือกใช้คำหรือว่า wording ที่ไม่ตรงกับ บริบทที่เขาต้องการจะสื่อความหมายนั่นเองนะคะทำให้โจทย์เนี่ย มีความหมายที่ผิดเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาให้เจอว่าจุดตรงไหนเอ่ยที่มันผิดนะคะ ในการเรียนเบื้องต้นระดับ มต้นประถมปลายประถมปลายกับมต้นเนี่ยนะคะจะไม่ยากมากเท่าไหร่เนาะจะเป็นประโยคที่เป็นประโยคสั้นๆ ง่ายๆนะคะเป็น simple sentence เนาะคือมี subject verb มี object ปกตินะคะ แต่การเรียนในระดับสูงขึ้นไปเนี่ยก็จะยากกว่าเดิมตรงที่ประโยคจะกลายเป็น complex sentence คือประโยคที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มีส่วนขยายเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ แต่สำหรับ การทำ error เลยนะ ง่ายๆหลักๆนะคะ error ที่สำคัญเลยให้ดูที่ subject verb agreement ถามว่า subject verb agreement คืออะไร subject verb agreement เนี่ยก็คือการที่เรานะคะผันประธานให้ตรง เอ้ย ผันกริยาให้ตรงตามประธานนั่นเองนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะต้องเติม s หรือ es ประธานเป็นพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s อันนี้เป็นหนึ่งข้อหลักๆ ใจความสำคัญเลยนะคะ ที่ให้ดูจุดแรกในการทำ error เสมอเนาะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยที่ยากขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นการใช้คำศัพท์เป็น vocab ที่ไม่ตรงกับบริบทหรือว่าเป็นการใช้ phrasal verb นะคะ เข้ามานั่นเองเนาะนะคะสำหรับการเรียนเบื้องต้น Error Recognization ต้องบอกก่อนว่านักเรียนทุกคนต้องพอที่จะมีพื้นฐาน grammar เนี่ยนะคะพอสมควรเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้การทำ errors เนี่ยง่ายขึ้น แต่การทำ errors นะคะมีจุดหลักๆ เลยอย่างที่บอกนะคะก็เรื่อง subject verb agreement แล้วเป็นการดูส่วนขยายต่างๆของประโยคนะคะ ทีนี้ ถามว่าทำอย่างไรถึงจะเก่ง ก็ต้องหัดทำโจทย์บ่อยๆ เจอบ่อยๆนะคะ จับจุดให้ได้ แล้วเราก็จะดีขึ้นนั่นเองเนาะ พื้นฐาน grammar อย่างที่บอกนะคะ ว่าจะต้อง แน่นนิดนึงนะคะ ถึงจะ พอที่จะทำให้ได้เกิดความแบบ flow บ้าง แล้วก็ทำได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกังวล เราจะเริ่มที่ข้อที่1นะคะ ข้อที่ 1 บอกว่า frozen carbon dioxide นะคะ frozen carbon dioxide เขาบอกว่า carbon dioxide ที่ทำไมเอ่ย ที่มัน frozen ที่มันถูกแช่แข็งนั่นเองนะคะ frozen ในที่นี้แปลว่า ถูกแช่แข็ง คาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่ถูกแช่แข็งเนี่ยนะคะ is common known known แปลว่าเป็นที่รู้จักนะคะ known แปลว่าเป็นที่รู้จักทำหน้าที่เป็น verb เนาะทีนี้ known as dry ice as แปลว่า เช่น หรือว่าเป็นนะคะเนาะทีนี้เรามาดูซิ frozen carbon dioxide ก็ถูกแล้ว frozen carbon dioxide frozen carbon dioxide คือคาร์บอนที่ถูกคาร์บอนไดออกไซด์นะที่ถูกแช่แข็งใช่ไหม is ก็คือ frozen carbon dioxide นี่แหละนะคะ เป็นประธานของประโยคเนาะ is common known verb นะคะ อะไรขยาย verb adverb ขยาย verb ถูกไหมนะคะ adverb เนี่ยจะขยาย verb ทีนี้ common เป็น adverb ไหมคะ สังเกตซิมันมี ly ตามหลังหรือเปล่า ไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นข้ออะไรผิดก็คือ common นั่นเองนะคะ มันไม่มี ly ตามหลัง ถือว่าไม่ใช่ adverb common ในที่นี้นะคะ เป็นตัวบอกลักษณะ มันเป็น adjective ถามว่าทำอย่างไรให้กลายเป็น adverb จะต้องทำยังไงเอ่ย common ต้องเปลี่ยนเป็น commonly นะคะนะคะ แปลว่าถูกรู้จักอย่างทั่วทั่วไป common แปลว่าทั่วไป commonly แปลว่าอย่างทั่วไปนะคะ common แปลว่าทั่วไป เขาบอกว่า frozen carbon dioxide นะคะ ถูกรู้จักทั่วไปว่าเป็น dry ice ก็คือน้ำแข็งแห้งนั่นเองนะคะ dry ice น้ำแข็งแห้งนะคะทีนี้รู้แล้วว่ามันคือน้ำแข็งแห้งเนาะ แล้วเราก็รู้แล้วว่าเปลี่ยนอย่างไร ทีนี้เรามาดูการใช้ adverb ก่อนว่าใช้ยังไงนะคะ ในเรื่องของการใช้ adverb นะคะ adverb คือคำกริยาวิเศษเนาะคำกริยาวิเศษนะคะ adverb ใช้ยังไงมาดูซิ มันทำอะไรบ้าง มันบอกให้รู้ว่านะคะ มันบอกให้เรารู้ว่าอะไรคะทำที่ไหนนะคะ ว่า verb เนี่ยนะคะ มันบอกให้รู้ว่า verb เนี่ยทำที่ไหน ทำเมื่อไหร่นะคะทำที่ไหน ทำเมื่อไหร่ แล้วก็ทำอย่างไร ทำบ่อยแค่ไหนนะคะ Adverb นะคะ ขยาย verb เนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เช่นอะไร เช่น ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น He came here yesterday นะคะ เขามาที่นี่เมื่อวานนี้นั่นเอง Yesterday นะคะ เป็น adverb เพื่อบอกว่ามาที่นี่เมื่อไหร่ถูกไหม Yesterday เป็น adverb นะคะ He came here yesterday อ่ะ อีกประโยคนึง ยกตัวอย่างนะคะ He walks slowly เขาเดิน อย่างไรคะ อย่างช้า บ่งบอกว่าเดินอย่างไรถูกไหม slowly เดินอย่างช้านั่นเองเนาะ หรือนะคะ I like it very much บอกว่าชอบอย่างไร ชอบมากนะคะ I like it very much เนาะ very เป็น adverb นะคะ อ่ะ ทีนี้ดูซิ เรามีอะไรอีก He always eats นะคะ always eats คือกินอย่างทำไมคะ บ่อยแค่ไหนถูกไหม always บ่อยมาก eat อะไรเอ่ย pizza นะคะ He always eats pizza คือกินพิซซ่าอย่างบ่อยมากๆ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซินะคะ ว่ามันคืออะไร เนาะ ทีนี้เราจะมาดูมันคือ adverb ที่อยู่ในประเภทของ manners adverb นะคะ manner adverb เนาะ บอกว่าทำอย่างไรนั่นเองนะคะ คือยกตัวอย่างเช่นคำว่า fast รวดเร็ว quickly อย่างรวดเร็วนะคะ beautifully อย่างสวยงามนะคะ well แปลว่าอย่างดี neatly แปลว่าอย่างปราณีตนั่นเอง neatly นะคะ slowly อย่างช้านะแบบนี้เป็นต้นนะคะ manner of adverb ใช้ทำอะไร manner of adverb นะคะ ใช้บอกอาการนะคะ บอกการกระทำนะคะ ว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นยังไงเนาะ